อุ๊ย พูดผิดขออภัยด้วย ผมจะไปไต่แรง สี่ วี สี่ ไม่อยากสุ่มทีม ทำไมเพื่อนไม่ดันด้วยวะ ถอยก่อนครับ นึกว่าเพื่อน เก็บแล้วเก็บแล้ว สวย เจอทีมเวิร์กอยู่ โหดแต่ต้นเกม สามศูนย์แล้วคอนทำคืนจนได้ ถ้ามันแหลกก็ขออภัยด้วยนะ อืมสองตัว ตัวเดียว เก็บนั่นน่ะ เก็บนั่นน่ะ อือหือมันวิ่งไปหาเพื่อนมัน มันไปบ้านไม้แล้ว ว่าแล้ว สู้เพื่อนก่อน สู้เพื่อนก่อน ใจเย็นๆใจเย็นๆช่วยเพื่อนก่อน เพื่อนดาวอีกแล้ว เก็บนั่นน่ะ เก็บนั่นน่ะ วิ่งมา โอ้เจอแล้วเจอเลย อ้าวเพื่อนขอโทษ อ้าวสู้เพื่อนไม่ได้ อันนี้ก็ เอ เค ลายมังกรนะครับ แต่ผมไม่ดาวน์โหลด ผมไม่ได้ดาวน์โหลด ผมเปิดกล่องเดียว หกสิบเพชร ถาวร โคตรดีใจเลย ผมก็มีชุดเยอะอยู่ แต่ว่าไม่ดาวน์โหลด อ๋อ มันออก มันไปบ้านใหญ่ ถอยก่อนดีครับ โผล่หัวมันดิ เก็บนั่นน่ะ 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 ระวังหลังเพื่อน ถอยก่อนถอยก่อน ไปช่วยเพื่อน ไปช่วยเพื่อน โอ้เพื่อนแตกแล้ว ถอยก่อนดีครับ ถอยก่อนดีครับ มันยิงเพื่อนใครวะ ยี่ผิดแล้ว ไอ้ระวังหลังระวังหลังเพื่อน ว่าแล้ว นั่นน่ะ เหลือตัวเดียว ออกมาซะดีๆระวังข้างหลังนะ ว่าแล้ว เก็บนั่นนะ
ช่วยกูหน่อย
ลง เอาไอ้นี่แม่งโคตรหยาบคายเลย พูดดีๆไม่เป็นหรอก เก็บนั่นน่ะ ดาวหนึ่ง โหตี สามศูนย์แล้วเขาจะนำคืนนะ ดูดู ไอ้นี่โคตรหยาบคายเลยวะ ผมไม่อยากซูมทีมนะ ผมเจอมาเยอะแล้วเอา พีเก้าสิบ ช่วยด้วยเพื่อน เพื่อนโอ้เพื่อนทำไมไม่ช่วยวะ ผมไม่อยากสุ่มทีมอย่างนี้ ไม่ช่วยกัน แถมยังพูดหยาบคายอีก ถ้าใครมีตี้ประจำก็ดี แต่ผมไม่มี โอ้ เหลือตัวเดียว มันออกเกม ตัวมันยิงผม โอ้เหลือตัวเดียวนัมเบอร์หนึ่ง เหลือไอ้นี้อีกแล้ว ชนะแล้ว เต้นอย่างเท่เลยจ้ะ เย็ดเค อือหือ ระเบิดระเบิดยัดเลยเพื่อน ระเบิดยัดเลย ใครมีระเบิดก็ดี ขังมัน ขังมัน มัน มัน มันโง่ขังตัวเอง แตกนั่นน่ะ โดนวงกัด โดนวงกัดนั่นน่ะ ดอกเดียว ผมติดเอ็ม ออกเกม ตอนนั้นจะขึ้น แพทสี่แล้ว